Wǒ lái jièshào yíxià wǒ de nán péngyou, tā jiào... ขอแนะนำให้รู้จักกับแฟนของฉันหน่อย เขาชื่อ 你和你的男朋友交往多长时间了？คุณคบกับแฟนมานานแค่ไหนแล้ว 我们认识，我与这位男朋友交往没多久。ฉันเพิ่งคบกับเขาไม่นานมานี้เอง 我们从高二就开始来往。เราคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ชั้น ม.5 我在大学一年级认识我的男朋友。ฉันรู้จักกับแฟนตอนเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่ง
คำว่า หยูในภาษาจีน เป็นคำที่มีความหมายหลากหลาย โดยหลักๆแล้ว สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า และ หรือ กับ เป็นคำที่ใช้บ่อยในภาษาเขียน หรือภาษาที่เป็นทางการมากกว่าภาษาพูดทั่วไป ซึ่งในภาษาพูดมักจะใช้ เหอ หรือ เกิน แทน ความหมายหลัก และ หรือ with to against ใช้เชื่อมคำ นาม วลี หรือประโยคที่คล้อยตามกัน ตัวอย่างเช่น 知识与能力 แปลว่า ความรู้และความสามารถ ตัวอย่างเช่น 优点与缺点 แปลว่า ข้อดีและข้อเสีย กับ with to against ใช้ในความหมายว่า ด้วยกันกับ หรือ ต่อต้าน ขึ้นอยู่กับบริบทของประโยค ตัวอย่างเช่น 我与你同在 แปลว่า ฉันอยู่กับคุณ ตัวอย่างเช่น 息息相关与你 แปลว่า เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับคุณ สรุปคำว่า หยูเป็นคำเชื่อมหรือคำบุพบทที่สำคัญในภาษาจีน โดยมีความหมายหลักคือ และ หรือ กับ ซึ่งการใช้งานที่ถูกต้องจะขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคนั้นๆ ครับ
คำว่า เจียวหวาง ในภาษาจีน มีความหมายหลักในภาษาไทย ว่า คบค้าสมาคม หรือ ติดต่อพบปะกัน ซึ่งสื่อถึงการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม หรือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล นอกจากนี้ ในบริบทที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือความรักคำนี้ยังมีความหมายที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นว่า คบกัน หรือเป็นแฟนกันในเชิงเริ่มต้นหรือออกเดท ความหมายและการใช้งาน คบค้าสมาคม ติดต่อสัมพันธ์ ใช้ในความหมายทั่วไปของการเข้าสังคม หรือการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เช่น他喜欢跟各种人交往แปลว่า เขาชอบคบค้าสมาคมกับผู้คนหลากหลายประเภท คบกัน เป็นแฟนกัน ใช้เพื่อบอกสถานะความสัมพันธ์เชิงคู่รัก เช่น 我跟他交往了 แปลว่า ฉันคบกับเขาอยู่ เป็นแฟนกันแล้ว他们正在交往 แปลว่า พวกเขากำลังคบกันอยู่ โดยสรุปแล้วคำว่า เจ้าหวาง เป็นคำกริยาที่ใช้เพื่ออธิบายการมีปฏิสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ ระหว่างบุคคล ซึ่งความหมายจะขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคนั้นๆ ครับคำว่า เจิ้งใจ ในภาษาจีน แปลเป็นภาษาไทยว่า กำลัง หรือ อยู่ ใช้เพื่อแสดงว่าการกระทำหรือเหตุการณ์นั้นๆกำลังดำเนินอยู่ในขณะที่พูด หรือในช่วงเวลาที่ระบุ คล้ายกับการใช้ present continuous tense ing ในภาษาอังกฤษ ตัวอย่างการใช้งาน我正在吃饭แปลว่า ฉันกำลังกินข้าวอยู่他正在工作แปลว่า เขากำลังทำงานอยู่他们正在开会แปลว่า พวกเขากำลังประชุมอยู่ ข้อควรจำ เจิ้งจ้ายมักใช้กับคำกริยาที่แสดงการกระทำที่ต่อเนื่องได้ เช่น กิน ทำงาน ดู ฟัง ไม่นิยมใช้กับคำกริยาที่แสดงสภาวะ หรือความรู้สึก เช่น ชอบ รู้ รัก คำว่า从高二ในภาษาจีน แปลเป็นภาษาไทยว่า ตั้งแต่ม.5 หรือ จากม.5 เป็นการรวมคำสองส่วนเข้าด้วยกัน ฉง เป็นคำบุพบท แปลว่า จาก หรือ ตั้งแต่ ใช้เพื่อระบุจุดเริ่มต้นของเวลา สถานที่ หรือการกระทำ เกาอาหมายถึง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในระบบการศึกษาของประเทศไทย โดยเทียบเคียงกับระบบโรงเรียนมัธยมปลายในจีน ที่มี 3 ชั้นปีคือ เกาอี เกาอา เกาซาน ดังนั้น เมื่อรวมกันฉงเกาอาจึงมีความหมายว่า การกระทำหรือสถานการณ์บางอย่าง ได้เริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่ตอนที่อยู่ชั้นม.5 ตัวอย่างการใช้งาน我从高二开始学中文แปลว่า ฉันเริ่มเรียนภาษาจีน ตั้งแต่ตอนอยู่ชั้นม.5
คำว่าถงใจ ในภาษาจีน แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า อยู่ด้วยกัน หรือสถิตอยู่ด้วย เป็นการรวมคำสองส่วนเข้าด้วยกัน
ถง แปลว่าเหมือนกัน ด้วยกัน หรือร่วมกัน ส่วน ใจ แปลว่าอยู่ที่ มีอยู่ หรือกำลัง เมื่อรวมกันแล้ว ความหมายจะสื่อถึงการมีอยู่ร่วมกันในสถานที่เดียวกัน หรือเวลาเดียวกัน มักใช้ในบริบทที่เป็นทางการ อวยพร หรือเชิงศาสนาหรือความเชื่อ ตัวอย่างการใช้งาน 愿力量与你同在 แปลว่า ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน เป็นประโยคที่มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์ Star Wars 上帝与我们同在 แปลว่า พระเจ้าอยู่กับเรา หรือสถิตอยู่กับเรา 我与你同在 แปลว่า ฉันอยู่กับคุณ ในเชิงการให้กำลังใจหรือสัญญาว่าจะไม่ทิ้งไปไหน